เอาละครับผมจะไป เรื่องของกัมพูชาสักนิดหนึ่งนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลพูดถึงเรื่องกัมพูชาเอาไว้ขณะที่กัมพูชาเองก็ยังคงมีอาการกวนประสาทตลอดทั้งคืนนะครับท่านนายกว่าไงครับ ก็อย่างนี้นะครับคือ มีคนไปถามนายกในขณะที่เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุถนนทรุดนะครับ ถามว่ารัฐบาลกัมพูชาจะอ่อนข้อกับเรามากขึ้นหรือเปล่าอนุทินบอกว่าตอนนี้ ผมยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลกัมพูชาอย่างเป็นทางการแต่จุดยืนของเราเนี่ยมีความชัดเจนว่าการรักษาอธิปไตยเรายังให้ทางกองทัพเนี่ยเป็นฝ่ายตัดสินใจผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ในพื้นที่ที่มีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจสามารถกระทำได้โดยผู้ที่รับผิดชอบก็คือแม่ทัพภาคที่2แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหลังจากเดือนกันยายนนี้แม่ทัพภาค2คนใหม่ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับคงจะมีการส่งไม้กันอย่างราบรื่นวันนี้ผมแต่งตั้งให้พลโทอดุลบุญธรรมเจริญเข้ามาช่วยศึกเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะว่าพลโทอดุลเนี่ยเคยเป็นแม่ทัพภาค2มาก่อนนะครับ ก็จะมีคนที่มีความชำนาญในพื้นที่คอยกำกับดูแลสถานการณ์อยู่ด้วยนะครับส่วนท่าทีของไทยเกี่ยวกับเรื่องทางการทูต นักข่าวถามว่ายังยืนยันเหมือนเดิมหรือไม่ว่าต้องมีการขนย้ายอาวุธร้ายแรงกับระเบิดและก็กำลังพลต่างๆที่ทางฝ่ายกัมพูชาเข้ามากดดันประเทศไทยออกไปก่อนหากไม่มีการเคลื่อนย้ายเราก็จะไม่เจรจานะครับซึ่งนายกก็ยืนยันว่า หากไม่มีการเคลื่อนย้ายออกไปเราก็ยังคุยอะไรไม่ได้หรอกครับเรายังยืนยันในเรื่องของการปิดด่านต่างๆจนกว่าความเป็นภัยจากกัมพูชาจะหมดลงไปนะครับหรือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงแล้ว ส่วนที่ทางฝ่ายกัมพูชาออกมาพูด โดยเฉพาะฮุนเซนนะครับบอกว่าอีก100 ปีข้างหน้าปิดด่านก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเนี่ยนะครับอนุทินบอกว่าหากใจพูดจากใจมันจะยิ่งกระทบนะครับอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยครับนักข่าวก็ถามว่ากรณีที่ประชาชนในพื้นที่สะท้อนมาว่าอยากให้จบภายในเวลา4 เดือนอนุทินบอกว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับแต่รับรองว่าจะไม่มีการสูญเสียอธิปไตยหรือเสียเปรียบใดๆ ประเทศไทยจะไม่เสียเปรียบอย่างเด็ดขาดนะครับนักข่าวก็ถามอีกว่าเมื่อวันสองวันนี้มีความเคลื่อนไหวของกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องการขนอาวุธหนักและก็โดรนเข้าไปบริเวณชายแดน อนุทินตอบว่าหากยิ่งทำเช่นนี้การเจรจาก็จะไม่เกิดขึ้นและคงจะมีมาตรการเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เราแค่ปิดด่านและเราอาจจะไปถึงเรื่องอื่นๆในเรื่องของการให้บริการสาธารณูปโภคต่างๆนะครับน้ำไฟอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ว่าไป เอาละครับผมจะปิดท้ายนิดหนึ่งที่คำใบ้ปริศนาเป็นภาษากัมพูชาซึ่งผมอ่านไม่ออก แล้วก็แปลไม่ออกด้วยว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่ามันมีวันที่25วันที่26นะครับแล้วก็ปี 2025 ส่วนภาษากัมพูชาตรงนี้ท่านผู้ชมครับลองเอาไปแปลให้หน่อยกันแล้วกันนะครับเป็นการบ้านเป็นรหัสซ่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคำเฉลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ